รู้ทันทุกเหตุการณ์ข่าวสารฟุตบอล
ไม่ว่าจะเป็นบอลนอกหรือบอลไทย ฟัง
สบายสไตล์แม่บ้านบ้าบอล
ห้ามพลาดแมนซิตี้จี้จ่าฝูง ฮาแลนด์นำทัพรับแมนยูศึกแมนเชสเตอร์ ดาร์บี้ เรือใบสีฟ้ารองจ่าฝูงก่อนเกมมี สิบเจ็ด คะแนน โดนอาร์เซนอลจ่าฝูงขยับหนี สี่ คะแนน ความพร้อมไร้ปัญหาจัดเออร์ลิง ฮาแลนด์นำทัพรับปีศาจแดง ทีมอันดับ หก ที่ไร้พ่ายในลีกมา สี่ เกมติด โดยมีแนวรุกไว้ใจได้อย่างอันโตนี่เป็นตัวเด็ดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนวันอาทิตย์ที่ สอง ตุลาคมนี้ แมนซิตี้ชนะมาแล้ว สาม เกมติดต่อกันรวมทุกรายการ หลังบุกไปถล่มเอาชนะวูฟแฮมป์ตัน สาม ประตูต่อศูนย์ในลีกเกมนัดล่าสุด ทำให้เจ้าบ้านมี สิบเจ็ด แต้มจากการลงสนามไปแล้ว เจ็ด นัดในฤดูกาลนี้ ส่วนการจัดทัพคาดว่าเป๊ปจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยที่เออร์ลิง ฮาแลนด์ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า พร้อมกับมีฟิลโฟเดนและแจ็คกิลีชขนาบข้างในพื้นที่ริมเส้นซ้ายขวาตามลำดับ สภาพทีมในเกมนี้ เอริก เทน ฮาก ผู้จัดการทีมชาวดัตช์ที่เพิ่งคว้ารางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำเดือนกันยายน จะไม่มีแฮร์รี่ แม็กไกวร์ เอ็กเซล ตุนเซเบ้ และเบดอน วิลเลียมที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน ส่วนการจัดทัพคาดว่าเทนฮากจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยที่มาคัส แรชฟอร์ดที่เพิ่งคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำเดือนกันยายน น่าจะฟิตกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า พร้อมกับมีอันโตนี่ บรูโน่ และซานโชคอยปั้นเกมสนับสนุนอยู่ด้านหลัง หากแรชฟอร์ดไม่พร้อมก็ยังมีคริสเตียโน โรนัลโดคอยสแตนบายพร้อมช่วยเหลือทีมอีกเช่นเคย